สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูกวางอีกแล้ว วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมบันทึกร่องรอยนะคะ หน่วยที่ 12 จังหวัดของฉันนั่นเองนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเตรียมบันทึกร่องรอยนะคะ หน่วยที่ 12 ทั้งหมด 4 แผ่นนั่นก็คือหน้า 37 38 39 แล้วก็หน้า 40 นะคะ อันนี้คือหน้าแรกที่เราจะทำวันนี้นะลูกนะสำหรับหน้า 37 ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เตรียมดินสอนี้สำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่า เด็กๆมาทำความรู้จักกับต้นไม้ประจำจังหวัดต่างๆ กับพี่โต แล้วเขียนสัญลักษณ์ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับภาพนั่นเอง เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าช่องแรกเป็นรูปสามเหลี่ยมคือจังหวัดเชียงใหม่ดอกทองกวาวนั่นเองนะลูกนะ แล้วก็ภาพต่อไปก็จะเป็นปทุมธานี ดอกบัวหลวง ดอกราชพฤกษ์นะคะก็จะเป็นวงรี แล้วก็ชลบุรีก็จะเป็นดอกประดู่นะคะ นั่นก็คือช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองอ่ะทีนี้เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูภาพแรกกันเลย ภาพแรกดอกสีแดงคือดอกอะไรคะ ดอกทองกวาวนั่นเองนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง เด็กๆก็วาดรูปสามเหลี่ยมลงไป ต่อไปเป็นชลบุรี ดอกประดู่นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง เด็กๆก็วาดสี่เหลี่ยมลงไปเลย ต่อไปเป็นดอกบัวหลวงนะคะ สัญลักษณ์คืออะไรลูก วงกลม เด็กๆก็วาดวงกลมลงไป แล้วก็ดอกราชพฤกษ์นะคะ ก็คือจังหวัดขอนแก่นเป็นลักษณะเป็นวงรีนะลูกนะ นี่เลย แล้วก็ต่อไปเป็นดอกอะไรคะ ดอกประดู่นั่นเอง จังหวัดชลบุรีก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง เด็กๆก็วาดลงไปเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นดอกบัวหลวง สัญลักษณ์ก็คือวงกลม แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นจังหวัดขอนแก่นใช่ไหมลูกที่มีดอกราชพฤกษ์เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนั่นเองนะลูกนะ ก็วาดวงรีลงไปนะคะ แล้วก็ต่อไปดอกไม้สีแดงเป็นอะไรคะ ดูสิ ดอกทองกวาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เด็กๆก็วาดสามเหลี่ยมลงไป แล้วก็ข้างล่างแถวสุดท้ายเลยก็จะเป็นดอกบัวหลวง สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปวงกลม แล้วก็ดอกทองกวาวก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ดอกราชพฤกษ์จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะเป็นวงรีแบบนี้ ใช่ไหมลูก แล้วก็ต่อไปจังหวัดสุดท้ายก็จะเป็นจังหวัดชลบุรีดอกประดู่นั่นเองใช่ไหมคะ เด็กๆก็ใส่ สี่เหลี่ยมลงไปนะคะ โอเค เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดต่อไปหน้าที่ 38 นั่นเอง สำหรับหน้าที่ 38 นะคะ เด็กๆเขียนบ้านเลขที่ โดยเรียงลำดับจากเลข 61 ถึง 70 ทั้งเลข ฮินดูอาราบิก แล้วก็เลขไทยนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง เริ่มจากบ้านหลังแรกเลย เด็กๆก็ เขียนบ้านเลขที่ เริ่มจากเลขอะไรลูก เลขไทยก่อนเหมือนตัวอย่างเลยใช่ไหมคะ 61 ต่อไปเป็นเลข 62 เลข 6 แล้วก็เลข 2 อันนี้คือตัวเลขไทยนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเป็นเลข 6 กับเลข 2 แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเลข 63 ก็คือบ้านหลังสีชมพู เป็นเลข 6 กับเลข 3 คือ 63 นั่นเองใช่ไหมคะ เลข 6 กับเลข 3 บ้านหลังสีม่วงก็จะเป็น 64 ก็คือเลข 6 กับเลข 4 64 นะคะ ต่อไปบ้านหลังสีฟ้า ใช่ไหมลูก ก็จะเป็น 65 นั่นเองนะคะ เลข 6 กับเลข 5 65 ต่อไปบ้านหลังสีแดงก็จะเป็น 66 นั่นเองนะคะ ก็คือเลข 6 2 ตัว ต่อไปก็จะเป็น 67 ก็คือเลข 6 กับเลข 7 นะคะ 67 ต่อไปก็จะเป็นบ้านหลังสีฟ้านะคะ ก็คือเลข 68 เลข 6 กับเลข 8 นะคะ ต่อไปบ้านหลังสีชมพูใช่ไหมลูก ชมพูออกหลังคาสีแดงนะคะ ก็จะเป็นบ้านเลขที่ 69 ก็คือเลข 6 กับเลข 9 เลข 6 กับเลข 9 ก็คือ 69 นะคะ แล้วก็บ้านเลขที่ 70 นั่นเอง ใช่ไหมลูก ก็จะเริ่มจาก 61 62 63 64 65 66 67 68 69 แล้วก็ 70 นั่นเอง เมื่อเด็กๆทำหน้า 38 เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ 39 เลย สำหรับหน้านี้นะคะ ก็เด็กๆขีดกากบาททับตัวเลือกที่มีช่องการเดินทางจากบ้านไปถึงที่ว่าการอำเภอเท่ากับในภาพแรก เราจะรู้ได้ยังไงว่าเท่ากัน เราก็ต้องนับทีละช่องเลย ดูสิคะว่าช่องแรกบ้านไปอำเภอมีช่องสีเขียวอยู่ทั้งหมดกี่ช่อง 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหมลูก ก็มี 6 ช่องใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูซิว่าจากภาพบ้านไปถึงที่ว่าการอำเภอในข้อ A B C นะคะA B C D E F ภาพที่ 1 2 หรือ 3 ภาพไหนที่มีจำนวนเท่ากับ 6 ใช่ไหมลูก เด็กๆก็นับไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้ไม่เท่าใช่ไหมคะต่อไปภาพที่ 2 1 2 3 4 5 6 นั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็มีค่าเท่ากับภาพแรกนะคะ มีช่องการเดินทางจากบ้านไปถึงที่ว่าการอำเภอเท่ากับในภาพแรกเด็กๆก็ขีดกากบาทแบบนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ต่อไป ช่องทางการเดินทางจากบ้านไปถึงที่ว่าการอำเภอ ช่องที่ 2 ข้อที่ 2 นะคะ ก็จะมีทั้งหมดเท่าไหร่ มานับไปพร้อมๆกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ มี 9 ทีนี้เด็กๆลองนับดูซิว่า A C E ภาพช่องที่ 1 ช่องที่ 2 หรือช่องที่ 3 นะคะ ที่มีค่าเท่ากับภาพแรกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้เท่าไหมลูก ไม่เท่าใช่ไหมคะมาต่อกันที่ช่องภาพที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเอง ทีนี้เราก็เจอคำตอบแล้วเด็กๆก็ขีดกากบาททับลงไปเลย ในภาพที่ 2 นะคะ ต่อไปภาพที่ 3 นับดูซิว่ามีช่องทางการเดินทางจากบ้านไปถึงที่ว่าการอำเภอทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ มี 8 ใช่ไหมลูกมาดูภาพแรกสิ1 2 3 4 5 ไม่เท่านะคะ ภาพที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ 9 ก็มากกว่า 8 ก็ยังไม่ถูกนะคะ แล้วมาดูซิภาพต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 นั่นเอง เด็กๆก็ขีดกากบาททับลงไปเลย ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4มานับดูซิว่ามีสีเขียวเข้มทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีอยู่ 10 นั่นเอง ทีนี้มาดูภาพแรกสิ1 2 3 4 5 6 7 ไม่เท่านะคะ ต่อไป ภาพที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 ก็ยังไม่เท่านะคะ มาดูภาพต่อไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเจอคำตอบที่มีค่าเท่ากับ 10 เหมือนกัน เด็กๆก็ขีดกากบาทลงไปเลย โอเคค่ะสำหรับหน้านี้เด็กๆทำเสร็จแล้ว ต่อไปเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ 40 เลยสำหรับหน้านี้นะคะ เด็กๆมาทำความรู้จักกับสินค้าพื้นเมืองประจำจังหวัดต่างๆ กับพี่โตนะลูกนะ โดยช่วยพี่โตเขียนสัญลักษณ์ของภาพในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับภาพนั่นเอง ทีนี้นะคะเด็กๆก็มาดูในโจทย์กันเลย เขากำหนดให้ผ้าถุง เสื้อกระเป๋าแล้วก็หมอนสามเหลี่ยมนะคะ แทนช่องสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะมีตะกร้า มีหมวก มีกระจาด แล้วก็มีสุ่มไก่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะแทนวงกลม แล้วก็หมวดผลไม้นะคะ ก็จะมีทุเรียน มีมะม่วง ชมพู่ แล้วก็มังคุดนะคะ จะแทนรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้ในตัวอย่างเด็กๆเห็นไหม หมอนสามเหลี่ยมเขาก็ใส่รูปสามเหลี่ยม กระจาดที่เป็นเครื่องจักสานเขาก็ใส่วงกลม ผลไม้เขาก็ใส่รูปสี่เหลี่ยมมะม่วงนะลูกนะ แล้วก็ภาพสุดท้ายก็จะเป็นกระเป๋าที่ทำมาจากผ้านะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่ 1 กันเลย รูปหมวกใช่ไหมลูก หมวกอยู่ในหมวดไหนนะ สามเหลี่ยมวงกลมหรือสี่เหลี่ยมคะ วงกลมนั่นเองนะลูกนะ เด็กๆก็วาดรูปวงกลมลงไปเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นมังคุดอยู่ในหมวดผลไม้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าที่ทำมาจากผ้าก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็กระจาดอยู่ในเครื่องจักสานก็จะเป็นวงกลม ต่อไปข้อที่ 2 เริ่มต้นด้วยชมพู่อยู่ในหมวดผลไม้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อ เสื้อทำมาจากผ้านะคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ทีนี้ก็จะเป็นข้อต่อไปก็จะเป็นหมวกเป็นเครื่องจักสานนะลูกนะ ก็จะเป็นวงกลม แล้วก็ในรูปนี้นะคะก็จะเป็นรูปมะม่วงอยู่ในหมวดผลไม้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง แล้วก็ข้อที่ 3 นะคะก็จะเป็นหมอนสามเหลี่ยมก็ใส่รูปสามเหลี่ยม ต่อไปก็จะเป็นสุ่มไก่ใช่ไหมลูก สุ่มไก่ก็คือรูปวงกลม ผ้าถุง ผ้าถุงสีเขียวอยู่ในหมวดของผ้าใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นทุเรียน ทุเรียนอยู่ในหมวดผลไม้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้สำหรับหน่วยนี้นะคะ หน่วยที่ 12 ก็จบลงไปแล้ว ต่อไปหน่วยที่ 13 เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้น เด็กๆติดตามให้ดีนะคะ วันนี้คุณครูกวางลาไปก่อน แล้วเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ